สวัสดีนะครับ คุณลูกค้า พี่ๆ น้าๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ผมช่างเสเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมกันนะครับ สำหรับงานท้ายเดือนนี้ก็ขึ้นงานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้ผมว่าจะส่งก่อนสงกรานต์นะครับ ก็พยายามเร่งอยู่นะทุกวันนะครับ ทำให้ลูกค้าทุกวัน ก็คือ หลังจากที่แจ้งรายชื่อลูกค้าไปก็ยังไม่ได้อัปเดต ก็วันนี้มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมกันนะครับผม น้าๆ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นไม้กะพี้เขาควายเนาะ เนี่ย สามแผ่น เนี่ย กะพี้เขาควายมีสามแผ่น สามแผ่น ไอ้นี่เป็นชิงชันนะครับ อันนี้เป็นชิงชัน ตัวนี้เป็นไม้ชิงชัน มันว่างเนาะ ไอ้สามแผ่นนี้ แล้วก็มีตัวนี้ที่ว่าง เป็นชิงชันเหมือนกัน แต่เป็นนี่ ทรงคานเหวี่ยง เนี่ย ชิงชัน ลายสวยตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ สำหรับงานของลูกค้าก็ขึ้นงานใกล้จะเสร็จแล้วครับ น่าจะใช้เวลาอีก 2 วันนะ อีก 2 วันน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อีก 2 วันก็เหลืออยู่ประมาณแปดท้าย แปดท้ายก็ใช้เวลา 2 วัน ก็คือผมจะขึ้นงานตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ขึ้นงานตอนเช้า 2 วันนะครับ 2 วัน รอบบ่ายอีก เอ้ย รอบเช้าสองท้าย รอบบ่ายสองท้าย ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวงานก็นี่ครับ สำหรับตัวเล็งราง ลูกค้าที่สั่งเป็นเล็งราง ก็นี่เลยนะครับ นี่ งานสวยๆ เลยนะครับ แจ่มๆ เลยครับผม เนี่ย งานท้ายต่อท้ายดำๆ ให้เลย เนี่ยครับ ต่อท้ายให้ดำๆ นี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่งานศูนย์ของท่าน สจ. ตัวนี้ นี่ แจ่ม แล้วก็มีตัวคานเหวี่ยงก็มี เนี่ย ลูกค้าที่สั่งเป็นตัวคลาสสิก ทรงคานเหวี่ยง ประดู่ก็นี้เลยนะครับ อุ้ย หลุด ไม้ประดู่นี่ครับ ลูกค้าที่สั่งเป็นคลาสสิก แล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นงานไม้พยุง นะครับพยุง ดูลาย นี่ของพี่แฟรงค์ นี่ครับพยุง เป็นทรง เป็นงานศูนย์นะครับเป็นทรงคานเหวี่ยงงานศูนย์นะงานศูนย์ แล้วก็ ตัวนี้เป็นชิงชัน เป็นชิงชัน เป็นงานศูนย์เหมือนกันตัวนี้เป็นงานไม้ชิงชัน เนี่ยครับ แจ่มๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเป็นงานกำคอลองนิ้วงานศูนย์เนาะ เดี๋ยวก็จะกัดลายขึ้นรูปใช้เวลา2 วันเสร็จ นะครับแล้วก็จะเป็นงานลุยงานราง ตัวนี้ก็เป็นของพี่นัทชนน นี่ ตัวนี้ก็เป็นทรงคลาสสิก ทรงคานเวียงนะทรงคานเวียง งานไม้มะค่าตัวนี้ทั้งลำเลย นะครับ นี่ยังเหลือนี้ยังเหลือกำคอล่องนิ้วเนาะที่ยังไม่ได้ขึ้นงานให้ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ เป็นไม้มะเกลือ ตัวนี้ของพี่บ๊อบบี้นี่ครับ นี่เป็นไม้มะเกลือนะทุกคนนะลูกค้าฟังดีๆนะเป็นไม้มัน นะครับ ไม้มะเกลือ ที่นาเห็นเป็นดำๆนี่คือแก่นของแก่นมันจะหายากเหมือนแก่นขามมันจะหายากแต่ว่า มันจะหนักนะลูกค้าแก่นนี้แก่นมันจะหนักนะ แจ้งลูกค้าก่อนเลย แก่นมันจะหนักกว่าไม้เนี่ยเนื้อมันจะออกเป็นสีเทานะนี่ไม้มะเกลือ มันจะเป็นสีเทา ถ้าเราโดนแลกเกอร์ลงแล้วสีมันก็จะค้ำกว่านี้ นี่ครับ เนาะ นี่ครับ งานไม้มะเกลือนี่ ตัวนี้เป็นครอบใส่เป็นครอบเลสนะครับเป็นงานศูนย์นะของพี่เขาสั่งมานะเป็นงานศูนย์ นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นยกยิง ตัวนี้ยกยิงแก่นมะเกลือตัวนี้จะออกเป็นดำๆเขียวๆดำๆจะออกเหมือนลายทหารสีทหารนะออกดำๆเขียวๆดำๆนี่ครับเป็นงานยกยิงเนาะตัวนี้ก็ของพี่ อะไรพี่เต๋า พี่เขามารับนี่โคตรเท่ครับ กัดลายให้ เดี๋ยวพี่เขามารับครับตัวนี้แก่นมะเกลือเลยดำเมี่ยม เท่อย่างเท่ครับมีดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ นะครับ สุดจัด นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นของผมเองเนาะ ตัวนี้ที่ทำผมจะทำเป็นงานศูนย์เนาะผมจะเอาไว้ใช้เองตัวนี้ เนาะเป็นของช่างเองนะตัวนี้ ก็คือที่จะทำเป็นงานศูนย์ไว้ใช้เองตัวนี้ผมจะทำเป็นไม้มะค่าเนาะของผม ของช่างเองลายผมทำเป็นลายตัวนี้ นะลายเป็นลายตัวใหม่ตัวนี้ลายใหม่ ก็คือเวลาออกไปล่าออกไปยิงเนาะแถวที่อื่นเนาะ มันจะได้เอาไว้ไปโปรโมท สินค้าในตัวของมันเองด้วยเนาะก็คือเนาะเวลาไปเจอผู้คนเนาะเวลาไปออกล่า ไปกับเดี๋ยวจะให้พานสกลนะครับเดี๋ยวไปล่าพร้อมกับพานสกล ช่วงประมาณ ฝนตกมาใหม่เนาะน้ำฝนตกใหม่เนาะประมาณ เดือนพฤษภา เนาะช่วงที่ดำที่เขาปักดำนาเสร็จนะเนาะช่วงนั้น จะเอาไว้ไปล่าปลานิลช่วงนั้นเนาะตัวนี้ก็คือทำเดี๋ยวเอาไว้ไปล่าปลานิลช่วงนั้น เผื่อได้เอาไปโปรโมทด้วยที่อื่นเนาะต่างบ้านต่างเมืองเอาไป เนาะ ก็เลยทำ เป็นงานศูนย์ไม้มะค่า จะทำสีด้านออกมา ให้มันสวยๆหน่อย นะครับเผื่อไป นะหรือว่าพี่ๆนะๆท่านไหนชอบลายนี้ก็บอกได้เดี๋ยวก็จัดให้ชอบลายนี้ก็จัดให้ หรือชอบลายนี้ ก็จัดให้ นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบละเนาะชอบไม่เหมือนกัน ลูกค้าผมมีแบบนี้ผมมี กำคอล่องนิ้วผมมีทั้งหมด3ลายนะทุกคน จะมี กัดลายตรงนี้ตรงนี้แบบนี้เนาะกัดลายตรงนี้แบบนี้แต่ด้านหลังเป็นแบบนี้ แทนตัวนี้เนาะเอาลายด้านหลังตัวนี้มาใส่ตัวนี้แต่ว่าตรงมือตรงลายมือ เป็นแบบนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวนี้แบบหนึ่งนะ มันก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเนี่ยครับลูกค้าก็ดูได้เลย ชอบสไตล์ไหนลายไหนก็นี่ไง นะครับก็ได้คนละแบบคนละมุมแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนบอกมาได้เลย เนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นนิ้วสอด ตัวนี้พรุ่งนี้ก็จะขึ้นงานแล้ว นี่เป็นแก่นมะเกลือ มันจะหนักหน่อยนะ หนักนะทุกคน บอกเลย ยิ่งตัวนี้ ยิ่งเป็นทรงนิ้วสอดนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีดให้มัน ถ้าตัวทำตัวท้ายเป็นเล็กๆ ให้มันเล็กๆหน่อย มันจะได้บางๆเบาๆหน่อย เพราะว่ามันแก่นมะเกลือมันหนักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้มันน้ำหนักลดลงมาเบาๆหน่อยนะครับ ตรงทรงนิ้วสอดรอชมนะครับ ตอนเสร็จออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เป็นผายิงหนูก็นี่ของพี่เบิร์ดเนาะ นี่ก็อีกทรงหนึ่งนี่ อีกลายหนึ่งยกยิง ก็จะเป็นแบบนี้อีกแบบหนึ่งเป็นผายิงหนูนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นงานกำคอที่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นผายิงหนูนี่ครับกำคอล่องนิ้ว แล้วก็กำคอธรรมดานี่ครับ แต่ว่ากัดลายไปแล้วกำคอธรรมดา แล้วก็ล่องนิ้ว เดี๋ยวกัดลายนะครับทำให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนชอบทรงไหนก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากอุดหนุนผลงานไว้ด้วยนะครับ งานหน้าไม้ยิงปลานะครับผม ลูกค้าที่สั่งมานะครับ ก็คือ ต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับ แต่ว่าชุดหน้านี้ไม่มีคิวงานเลยนะครับ ชุดหน้าไม่มีคิวงานแม้แต่คิวเดียวเลยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนหมดแล้วนะ เดี๋ยวถ้าส่งงานชุดนี้หมดนะ ก็คือผมไม่มีคิวเลยนะทุกคนนะครับ ไม่มีคิวงานเลยนะถ้าส่งชุดนี้เสร็จก็คือไม่มีคิวงานเลย ก็รอดูไปเรื่อยๆ กว่าจะทำชุดนี้เสร็จอาจจะมีลูกค้ามาสั่งกับผมก็ได้เนาะบอกสองบอกก็ฝากพี่ๆนะที่ชอบในผลงาน ก็ฝากอุดหนุนผลงานไว้ด้วยนะครับเนาะคิวหน้าไม่มีสักคิวเลยนะทุกคนมีแต่ไม้เตรียมไว้ ซื้อแต่ไม้มาตุนเตรียมไว้ ไม้ชิงชัน ไม้กระพี้เขาควาย ถ้าชอบดำๆก็กระพี้เขาควายก็ได้ ชิงชันก็ได้นะครับ มีทุกไม้อ่ะทุกคนมีทุกไม้เนาะตัวงานท้ายไม้มะลิสองท่านนะผมส่งไปให้ลูกค้าไปแล้ว แล้วก็ของพี่อะไรเนาะอีกท่านหนึ่งเป็นกำคอผมส่งให้ไปแล้วเมื่อวันจันทร์เนาะวันนี้ก็วันอะไรนี่วันอังคารน่าจะเป็นไม่วันไม่มาถึงวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้ตัวกำคอเนาะเป็นทรงกำคอไม้มะลิลูกค้าไปทำร่องเองนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็อยากได้เป็นไม้